วันนี้นะคะพี่อุ มาชำอีกแล้วค่ะพี่อุเคยทำคลิปเกี่ยวกับการปักชำเสือพรานไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้ก็ได้เลิกอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้เป็นหมู่มวลเสือพรานที่พี่อูสะสมแล้วพี่อูก็ตัดค่ะ ตัดอย่างนี้ อย่างนี้นะคะแล้วพี่อูก็เอามาแช่ในนี้นี่ไม่ใช่น้ำธรรมดาค่ะเป็นน้ำอมฤต นะคะน้ำอมฤตก็จะประกอบไปด้วย3ตัวคือซันโทนิกนะคะเอิร์ธรูทแล้วก็ B101 นะคะ แล้วก็แช่ลงไป อย่างเงี้ยนะคะ พี่อูแช่มาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะก็พอแล้วนะคะ นี่นะคะเยอะมากเลยพี่อูมีหลากหลายลีลาของเสือพรานนะคะหลากหลายมากมายเลยพี่อูเป็นคน ชอบเสือพรานมานานแล้วนะคะแล้วแต่วันนี้พี่อูจะมาปักชำเนี่ยนะคะ พี่อูจะมาพูดถึงวัสดุที่ใช้ในการปักชำให้ฟังนะคะว่าพี่อูใช้อะไรนะคะ คือพี่อูจะชอบใช้ตัวอันนี้ค่ะอันนี้เรียกว่าทังซ่านสโตนนะคะทังซ่านสโตนนี้ก่อนใช้พี่อูก็แช่น้ำให้มันชื้นนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ มันจะเป็นเม็ดดินเผามวลหนักต้องเรียกว่ามวลหนักแต่ว่ามันขรุขระค่ะเขาไม่ได้ทำลื่นๆนะคะเขาทำเป็นขรุขระแบบนี้นะคะเพื่อ ให้มันเกาะเกี่ยวกัน เพื่อให้มันเกาะเกี่ยวกันเพราะถ้ามันกลมๆนะแล้วมันอยู่ในกระถางนะเนี่ยเวลามันกระถางหกล้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดง่ายนะคะมันก็จะกลิ้งเหมือนลูกบอลน่ะนึกออกไหมคะแต่ถ้ามันมีความขรุขระเนี่ยมันก็จะเกาะเกี่ยวกันไปมาเพราะฉะนั้นเวลากระถางล้มหรืออะไรมันก็จะอยู่ในกระถางได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้รากแตกดีด้วยเพราะว่าด้วยความที่หยาบคมของมันเนี่ยนะคะ แต่พี่อูจะไม่ใช้เดียวๆนะคะพี่อูจะผสมเพอร์ไลท์ไปด้วยนะคะ อัตราก็ ให้ตัวทังซ่านมากกว่าหน่อยนึงนะคะอาจจะ2ส่วนต่อ1ส่วน พี่อูจะใช้วิธีการดูเอานะคะดูเอา แบบนี้ สาเหตุที่ชอบใช้เพราะว่ามันชื้นมันอุ้มน้ำอยู่ในเม็ดเนี่ยค่ะมันอุ้มน้ำได้ดีมากนะคะแล้วมันก็มีอากาศด้วยแต่ว่าถ้าใช้ตัวเดียวบางทีมันก็หนักไปนะคะพี่อูก็เลยใส่ เพอร์ไลท์เพื่อให้มันน้ำหนักมันเบาลงนะคะ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ มันก็จะชื้นๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรารดน้ำอะไรไปมันก็จะอุ้มน้ำได้ดีนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเราก็ควรจะมีการทายาเร่งรากนะคะนอกจากแช่ในน้ำอมฤตแล้วเนี่ยนะคะ พี่อูก็ยังทาด้วยเจลโครเนกค่ะนี่นะคะเดี๋ยวพี่อูจะต้องเทใส่แบ่ง เนื่องจากมีคนถามหากันเยอะมากเสือพานนะคะเวลาพี่อูก็แบบทำทีนึงก็อุ๊ยเยอะไป น่าจะเหลือ นะคะ ทำทิ้งนะก็ไม่พอจะขาย <laughs> ฟังดูดีไหม นี่นะคะแล้วก็อย่างนี้ นี่นะคะ ก็วางผึ่งไว้ นี่ค่ะ ตัดพี่อูก็จะตัด กิ่งที่มันค่อนข้างไม่ใช่อ่อนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ใช่แก่เกินไป กำลังดีค่ะกิ่งที่กำลังดีเนี่ยค่ะทา เยอะเลยนะคะวันนี้นะคะได้หลากหลายลีลานะคะ มีทั้ง3สี มีทั้งแบบขาวเห็นไหมคะ แบบขาวก็มีแบบ3สีก็มี แบบที่เป็นเส้นกลางขาวก็มีนะคะลายจัดจ้านก็มีนะคะด้วยความที่สะสมมานานนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะจะมีและเส้นขาวตรงกลาง ตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่าทังซ่านจะ ไม่พอใช้แล้วนะคะ เพราะด้วยความ crazy ในวัสดุปลูกของพี่อูพี่อูก็เลยนำเข้ามาเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยค่ะ เอาให้หนำใจกันไปเลยค่ะ เราจะมีใช้กันยาวๆเลยค่ะ กิ่งที่พี่อูตัดชำนี้สมบูรณ์มาก อันนี้ก็สวยมากเลยเห็นไหมคะ สมบูรณ์มากเลยนะคะ ยิ่งกิ่งสมบูรณ์เท่าไหร่ยิ่งออกรากเร็วเท่านั้น นะคะ สารพัด เยอะมากค่ะวันนี้ตัดแบบ ตัดเหมือนคนเก็บกด อ่ะโอเค ทาให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาทาใหม่อ่ะจากนั้นนะคะกระถางพี่อูใช้แบบนี้นะคะกระถางทรงสูงนิดนึง พี่อูจะไม่ปลูกเลยทันทีนะคะพี่อูจะอัน นี้เป็นสแฟกนัมมอนนะคะที่พี่อูแช่ไฟซานมาเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะมีกลิ่นหอม สะอาด มากนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่พี่อูก็ไม่อยากจะแบบว่าเปิดเผยโดยทั่วไปหรอกนะคะก็เลยจะทำเป็นความลับด้วยการ <laughs> เอาสแฟกนัมมอสนะคะลงไปที่ข้างล่างนิดนึง นะคะ นิดนึงแบบนี้นะคะกดแน่นๆนะคะ ไหมเป็นความลับมากไม่ค่อยอยากบอกใคร นี่นะคะแล้วก็ เทใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็ปักอย่างนี้นะปักลงไป แล้วก็กลบ เป็นความลับมาก นี่นะคะ สูตรของพี่อูนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วบางทีถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าความชื้นมันจะหายไปเราเอาสแฟกนัมมอสปิดบางๆข้างบนนิดนึงนะคะ ปิดล่างปิดบนนะคะ หน้านี้หน้าอะไร หน้านี้หน้าแล้ง คือพี่อูจะไม่มีกฎตายตัวหรอกว่าเราจะทำยังไง พี่อูใช้ความรู้สึก จากข้างในจาก feel ข้างในของพี่อูเอง พูดแล้วเหมือนแบบว่ายีนี่เวอร์ พร่ำเพ้อ แต่พี่อูจะรู้สึกเองว่า สภาพอากาศตอนนี้นะบ้านเราเนี่ยมันเป็นยังไงมันเริ่มแห้งแล้วเดือนนี้คือเดือนธันวาคมนึกออกไหมคะมันเริ่มแห้งพี่อูก็ต้องแบบ รู้สึกว่าจับอันนี้นะ จับอันนี้แล้วรู้สึกถ้าแบบมันมีอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ ของแบบนี้มันสอนกันไม่ได้เลยนะคะมันเป็นอะไรที่สอนกันไม่ได้แล้วก็พี่อูเชื่อว่ามันก็จะไม่มีตำราที่แบบว่าแบบ1 บวก 1เท่ากับ2อะไรอย่างเงี้ยในการปลูกต้นไม้นะคะเพราะว่าแต่ละบ้านความชื้นแต่ละที่เนี่ยนะคะมันต่างกัน แต่พี่อูก็จะคือแนะนำให้รู้จักให้เพื่อนๆรู้จักวัสดุปลูกว่ามันมีอะไรบ้างนักนะคะในที่แบบเราเอามาใช้ชำได้ดีนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็ ชำด้วยวิธีของพี่อูอันนี้นะคะ ตัดปัญหาเรื่องการเน่า เพราะอะไร 1 สะอาดนะคะ ทุกอย่างพี่อูก็แบบล้างนะคะ ทุกอย่างพี่อูก็ล้างสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ไฟซานนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย นะคะ จากนั้นถ้าเกิดบ้านใครที่แบบว่ารู้สึกแห้งๆก็สามารถอบได้นะคะ ใส่ตู้อบอะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าชื้นพอก็ไม่ต้องอบ แต่หน้านี้พี่อูคิดว่าเดี๋ยวพี่อูจะไปใส่ตู้อบนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันแห้งใช่ไหมคะ อากาศมันแห้ง นะคะ พี่อูมีหลากหลายแบบว่าที่จะใช้ในการชำมากเลยนะคะ มันแล้วแต่ฤดูกาลอะ ฤดูกาลจริงๆนะว่าแต่ละช่วง ต้นไม้ควรจะปลูกอะไร ควรรดน้ำยังไง ควรปฏิบัติต่อการชำยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอละ ทำให้ดูพอละ เดี๋ยวพี่อูจะปลูกยาวเลยนะคะ เพราะว่ายังอีกหลายต้นมากนะคะ แล้ว พี่อูตัดชำก้ามกุ้งไว้ด้วย แช่น้ำอมฤตไว้เหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้เสร็จละ วันนี้ก็ทำให้ดูเท่านี้ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ